สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MatsuoIM นะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยหวังว่าทุกท่านยังทำ Amazon KDP กันอยู่นะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คือในวันนี้เนี่ย ผมเพิ่งโดน Amazon KDP ban มาครับ ก็จริงๆตัวผมเองเนี่ยก็มี Amazon KDP หลาย Account นะครับ ส่วน Account ที่เพิ่งโดนแบนมาเนี่ย ใน Account นี้เนี่ย ผมได้ทำหนังสือประเภทหนึ่งไว้ ซึ่งพอคิดไปคิดมาเนี่ย ผมคิดว่า <coughs> ผมเจอสาเหตุการแบนแล้ว แล้วก็อยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันนะครับว่า เออ <coughs> ทำแบบเนี้ยจะโดน Amazon KDP ban คือต้องเท้าความไปก่อนว่า จริงๆแล้วก่อนหน้านี้สมัยผมเริ่มทำ Amazon KDP มาใหม่ๆเนี่ย ผมก็เคยโดน Amazon KDP ban ไป คำว่าแบนเนี่ยก็คือ ก็คือโดนปิด Account เลย คือเราไม่สามารถที่จะเข้าไปใน Account เราได้อีก แล้วก็รวมถึงรายได้ทั้งหมดที่เราได้เนี่ย ก็คือโดนทาง Amazon ยึดไปเลยนะครับ โอเค ในรอบที่แล้วที่ผมโดนแบนเนี่ย คือสาเหตุหลักๆมาจากสมุดโน้ตเล่มหนึ่งที่ที่คิดว่าเป็นสาเหตุทำให้โดนแบนนะครับ เดี๋ยวขอแชร์ของรอบที่แล้วก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมรอบนี้ถึงพลาดโดนแบนอีก ของรอบที่แล้วเนี่ยผมทำสมุดโน้ต สมุดประเภทสมุดโน้ต หรือเป็นสมุดประเภทแบบว่า อ่า journal อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนเล่มที่ทำไปเนี่ย อ่า มันจะเป็นชื่อว่า Van Logbook นะครับ ซึ่ง ซึ่งใครไม่รู้จัก Logbook เนี่ย คือจะอธิบายยังไงดี Logbook เนี่ยมันก็คือเป็นสมุดจดบันทึกเรื่องราวต่างๆนะครับ สำหรับสิ่งสิ่งนั้นที่เราอยากจด อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเป็นแวนหรือว่า Camper Van Logbook เนี่ย คือในสมุดเล่มนี้มันก็จะมีที่ให้เราจดว่าวันนี้เราไปแคมปิ้งที่ไหนมาน้ำมันเหลือเท่าไหร่นี่ครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่า Logbook เนี่ย ถ้าสมมติเราเจาะ niche ลงไปดีๆเนี่ย ก็ยังมี niche ที่ทำเงินได้ดีอยู่นะครับ ซึ่งแต่ว่าตัวผมเนี่ยไม่ไม่ได้ทำแล้ว เพราะผมรู้สึกว่า เออผมขี้เกียจเจาะนิดอะ <laughs> ถ้าแบบคนขยันก็ใครอยากทำก็ลองดูก็ได้นะครับ อย่างตัวอย่างเล่มนี้เนี่ย Camper Van Logbook เนี่ย เล่มเนี้ยดูก็เหมือนเป็น Logbook ธรรมดาใช่ไหมครับ ก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไรที่มันดูแปลก ถูกไหมครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีให้กรอกนู่นกรอกนี่นะครับ แล้วก็มี ให้วาดรูปภาพนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าสาเหตุที่ทำให้หนังสือแนวเนี้ยมีความเสี่ยงที่จะโดนแบนนะครับ หลักๆเลยก็คือไอ้รูปรถที่มันอยู่หน้าปกนี่แหละครับ คือ Camper Van เนี่ย มันเป็นรถประเภทหนึ่งที่เป็นรถบ้านที่เราเอาไป เอาไปแบบว่าตั้งแคมป์ ขับไปตั้งแคมป์ คนอเมริกาหรือว่าคนต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะนิยมนะครับ สำหรับการขับ Camper Van ไปตั้งแคมป์ ทีนี้ Camper Van รุ่นที่มันนิยมนิยมเนี่ย หน้าตามันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ประมาณอย่างนี้ ซึ่งไอ้ประมาณอย่างนี้เนี่ย ดูมันก็เหมือนเป็นรถตู้ทั่วไปใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่ลิขสิทธิ์ค่อนข้างโหดมาก trademark ค่อนข้างโหดมากก็คือ Camper Van ของรถ Volkswagen นะครับ อ่า ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเคยเห็นกันไหมนะครับ อ่า ผม search ให้ดูแล้วกันนะครับ Camper Van นะครับ อ่า นี่นะครับ รถ Camper Van นะครับ ปึ๊บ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  หน้าตามันก็เป็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็น Volk นะครับ ผมเขียนถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่ใจนะครับ แหม Volkswagen นะครับ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะครับ Volk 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 อย่างนี้แล้วกัน เออ Volkswagen นะครับ เนี่ย หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ นี่ นี่ โดยเฉพาะอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งพอเราเอาไอ้รูปเนี้ย ถึงแม้เราจะไม่ใส่ ถึงแม้เราจะลบโลโก้ Volkswagen ออกก็ตามเนี่ย เอาไปทำเป็นหน้าปก logbook เนี่ย เพียงแค่เล่มเดียวหรือสองเล่มก็ทำให้ Account Amazon ของคุณเนี่ย ถูกทาง Amazon KDP ปิดได้เลยนะครับ ก็เลยเตือนว่า อย่า อย่าเอารูปภาพหรือว่าเอา อันนี้เหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่าเราไปเอาเครื่องหมายการค้า เหมือนเราเอาตัว ถ้าใครชอบดูการ์ตูนก็เหมือนเอาตัวปิกาจูมาใส่หน้าปกเลยครับ แต่แค่เปลี่ยนปิกาจูเป็นสีเขียว อารมณ์ประมาณนั้นครับ อ่ะ อันนี้คือเป็นเรื่องราวการที่โดนแบนของรอบที่แล้วนะครับ ส่วน ส่วนรอบปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ ไอ้ ไอ้รอบก่อนเนี่ย โดนมันนานมากแล้วนะครับ อืม สี่ห้า ปีได้ตั้งแต่สมัยช่วงที่ยังมีโควิดอยู่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็งงเหมือนกันตอนที่โดนเรา แต่ว่าพอเรามานั่งไล่เช็คดูจริงๆอ่ะ ก็คือเราเพิ่งส่งไอ้ Camper Van Logbook เนี่ยขึ้นไปนะครับ แล้วก็จริงๆมันก็ไม่ได้ขายดีด้วยอะไรนะครับ พอส่งขึ้นไปได้สักพักเนี่ย Account โดนปิดเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ Account นั้นน่ะคืออยู่มานานมากนะครับ มีอายุมา สี่ห้า ปีแล้วนะครับ โอเค ส่วนปัจจุบันเนี่ยคิดว่า Account ที่เพิ่งโดนแบนเนี่ยก็คือไม่ได้เกี่ยวกับ trademark นะครับ เกี่ยวกับ เอ ไอ ครับ ผมให้ดูหนังสือของผมเลยแล้วกันที่ทำไปนะครับ แล้วคิดว่าเป็นสาเหตุทำให้ Account ล่าสุดเนี่ยโดนแบนนะครับ นี่ครับ มันก็คือสิ่งสิ่งนี้ครับ อ่ะ เป็นหนังสือนิทานเด็กนะครับ ก็เห็นนามปากกาอะไรอย่างนี้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้เอาก็เอาไปหาไม่เจอแล้วครับใน Amazon มันโดนแบนไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นหนังสือนิทานเด็ก เดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะครับ ก็คือ Interior เนาะ อ่ะ นี่นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ หนังสือชื่อว่า The Brave Little Raindrop นะครับ ก็ในหนังสือเนี่ย ก็จะสอนเป็นนิทานภาพที่สอนเกี่ยวกับวัฏจักรของน้ำนะครับ หรือ Water Cycle นะครับ ก็ภาพทั้งหมดแล้วก็เนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ย ถูกสร้างโดย ChatGPT นะครับ ซึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมทำมาไม่เคยมีปัญหาเลยก็คือผมให้ ChatGPT อ่ะเป็นคนสร้างเนื้อเรื่องโดยที่ผมกำหนดว่าตัวละครหลักของเราเนี่ยจะชื่ออะไรสถานที่ที่ไหน แต่ว่ารอบล่าสุดเนี่ย เอ่อ แล้วก็ต่อเมื่อกี้นิดนึงครับ ก็คือเรากำหนดเองเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ผมก็แค่ให้ ChatGPT สร้างพรอมขึ้นมาแล้วผมก็ไปสร้างรูปจาก Midjourney นะครับ ก็คือนั่งสร้างเองทีละรูปเพื่อให้รูปแล้วก็เนื้อหาเนี่ยมีความต่อเนื่องกันนะครับ พวกข้อความอะไรเงี้ยก็คือเอามาใส่เองนะครับ ทีนี้ อันนี้ก็คืออย่างเล่มเนี่ย พวกนี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือถูกสร้างโดย Midjourney นะครับ แล้วก็ข้างในก็ถูกทำโดย Midjourney นะครับ ก็คือเล่มนี้มันต่างจากเล่มที่ทำมา หก เล่มเนี่ยยังไง เล่มล่าสุดเนี่ย เล่มนี้นะครับ ผมเห็นว่า ChatGPT เนี่ยมันสามารถสร้างหนังสือให้เสร็จได้เลยจากตัว เอเจนต์ นะครับ ผมก็เลยลองให้ ChatGPT ทำทั้งเล่มเลยครับ โดยที่ โดยที่ บีฟขอไอเดียไปว่าอยากทำหนังสือภาพสำหรับเด็กที่จะสอนอะไรบางอย่าง มันก็เสนอมาว่า อันเรามาทำหนังสือภาพที่สอนวัฏจักรเรื่องน้ำสำหรับเด็กกัน ผมก็ตอบตกลง ทำเลย ทำรูปมาให้ด้วย แล้วก็ แล้วก็ให้เอเจนต์เนี่ยทำไปนะครับ ทำมาก็คือจะได้ออกมาเป็นแบบ อย่างเงี้ยครับ เรียงกันมาเลย จนเสร็จ ก็ดูไม่แปลกอะไรใช่ไหมครับ ก็ ก็เป็นเรื่องน้ำธรรมดา เรื่องหยดน้ำธรรมดา ก็ดูภาพสวยงามดี ไม่น่าจะมีอะไรผิด แล้วทำไมมันถึงทำให้ Account เราโดนแบนได้ คือ ChatGPT อ่ะ มันเอาไอ้เรื่องของเราเนี่ย คือเราไม่ได้กำหนดอะไรมันอ่ะ พอเราไม่ได้กำหนดอะไรมันปุ๊บเนี่ย อืม ทั้งโทนภาพแล้วก็ทั้งเนื้อเรื่องเนี่ย มันไปซ้ำกับคนอื่นครับ มันก็มีคนอื่นที่ทำเหมือนเราเหมือนกัน ซ้ำยังไงนะครับ ดูนะครับ The Brave Little Raindrop รูปภาพประมาณนี้นะครับ ปุ๊บ ใช่ไหม ผมกลับไปที่ เอ่อ นี้ไม่เอาแล้ว กลับไปที่ Amazon นะครับ ผม search เลยว่า The Brave Little อ่ะเดี๋ยวนะ The Brave Little Raindrop นะครับ ปึ๊บ เข้าไปนะครับ อ่ะ อันแรกเนี่ยเราดูถ้าคนทำมาสักพักก็จะดูรู้อยู่แล้วว่าเล่มเนี้ยคือ เอ ไอ แน่นอนนะครับ อ่า เห็นไหมครับ โทนภาพของเล่มเนี้ย ไอ้ The Brave Little Raindrop เล่มเนี้ยนะครับ กับภาพข้างในนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีความละม้ายคล้ายกันอยู่นะครับ อันนี้เราลองกดเข้าไป อันนี้เขาเป็นแค่เวอร์ชัน Kindle นะครับ ลองดูนะครับ ปึ๊บ อันนี้ไม่มีรูปข้างในครับ มี มีแต่ text แต่ทีเนี้ยลองดูประโยคแรกกันครับ Chapter หนึ่ง The Dream in the Cloud นะครับ High above the world far beyond the toilet mountain นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ลองมาเราดูของเรานะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ เผื่อใครเห็นไม่ชัดนะครับ อันแรกนะครับ High above the cloud a tiny raindrop was born นะครับ อ่า อันนี้อะไรนะครับ High above the bird far อันนี้ อันนี้จะละเอียดกว่านิดนึงนะครับ แต่คือโดยใจความแล้วเนี่ย มันคือเนื้อเรื่องที่มีลักษณะคล้ายกันครับ คือถ้าเราไปไล่ดูนะครับ อันนี้นี่ประโยคแรกเนาะ อันนี้ชื่อว่า Ripple นะครับ แล้วก็ประโยคที่สอง Ripple was smaller than many of friends นะครับ มันก็มีเหมือนกันครับ ถ้าเราลองไปไล่ดู แล้วทีเนี้ยมันไม่ได้มีเหมือนกันแค่เล่มเดียวนะครับ สมมุติเราไปลอง ลองดูเล่ม เล่ม เล่มนี้ก็ได้ อ่ะ ลองดูเล่มนี้สิ เล่มนี้ก็ เอ่อ ไม่ส่งที่ไทย เดี๋ยวดูข้างบนหน่อย เล่มนี้แล้วกัน ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บ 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 อันนี้ อันนี้ อันนี้เหมือนจะเจนมานิดนึง แล้วก็ แล้วก็ crop ออกนะครับ นะครับ อันนี้อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าไปไล่ดูเราจะเห็นเลยนะครับว่ามันไม่รู้ว่าเขาโดนแบนไปเลยกัน The Little Raindrop Journey นะครับ ลองดูนะครับ ปึ๊บ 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 ถ้าเป็น High Above เนี่ย มันก็น่าสนใจนะครับ อ่า ไม่เห็น sample แฮะ ไม่เป็นไร นี่เป็นเวอร์ชัน Kindle อย่างเดียวนะครับ คือจะบอกว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยที่ทำให้ไอ้เล่มเนี้ยมันโดนแบนเนี่ยก็เพราะว่า ทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็รูปภาพเนี่ยมัน เหมือนกับคนอื่นครับ ใช่แล้วครับ ก็คือถึงแม้เราจะใช้ เอ ไอ ทำกันแล้วเนี่ย แต่ถ้าเราไม่ใส่ไอเดียลงไปเลย <coughs> ขอมันโต้งๆเลยเนี่ย บางทีอ่ะ มันก็ออกมาซ้ำกันได้ครับ คือมันไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ว่าทาง Amazon เขามองว่า ตรงไหนที่คุณทำแล้วมันต่างกัน คือทาง Amazon เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้ห้ามการใช้ เอ ไอ นะครับ คือคุณสามารถใช้ เอ ไอ ได้ แต่ว่าก็คือว่ามันต้องไม่ไปซ้ำกับคนอื่นด้วยนะครับ นั่นแหละ มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเล่มนี้เลยเป็นสาเหตุทำให้ Account โดนแบนนะครับ คือที่ผมรู้ว่ามันเป็นเล่มนี้เนี่ย เพราะว่าพอส่งเล่มนี้ไปปุ๊บเนี่ย สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย Amazon ส่งเมล ส่งเมลมาบอกว่า เอ่อ ปิด Account สาเหตุก็คือว่า เอ่อ เราอยากดูว่าไอ้เล่มนี้ของคุณเนี่ย มันคุณคิดเนื้อเรื่องเองไหม แล้วคุณเป็น original หรือเปล่า ไม่ได้ไปลอกใครมาใช่ไหม ซึ่งผมก็ส่งหลักฐานว่าผมเนี่ย เออ ใช้ ChatGPT ทำอะไรอย่างงี้ไปทั้งหมดนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่รอดครับ เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ามันเหมือนกับของเขาจริงๆนะครับ คือมันค่อนข้างคล้ายแต่มันก็ไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กรณีเดียวกันกับไอ้รถ รถ Camper Van Logbook เมื่อกี้ ถึงแม้ว่า Camper Van ของเราเนี่ย มันจะ มันจะไม่ได้เหมือนกับทางรถ Camper Van ของ Volkswagen เนี่ย แต่คือถ้ามันคล้ายนิดเดียวเนี่ย ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้โดนแบนได้เลยครับ ไม่ใช่เฉพาะ Logbook นะครับ เอ่อ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวที่โดนด้วยนะครับ ไอ้ ไอ้ Camper Van เนี่ย คือมันยังมี คือมันยังมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าใหญ่ๆนะครับ ที่ทำ ที่ทำไอ้ Camper Van Coloring Book เนี่ย แล้วโดนแบนนะครับ อันเนี้ยคือยังอยู่ แต่ว่าไม่ใช่ไม่โดนครับ อย่าง Coloring Book Cafe เนี้ย ถือว่าเป็น อ่า เบอร์ต้นๆในการ ในตลาดสมุดระบายสีนะครับ ไอ้ Camper Van เล่มเมื่อกี้ เมื่อก่อนหน้าปกมันไม่ใช่อย่างนี้ครับ อันเนี้ยคือผมคิดว่าทาง Amazon มองว่ามันเป็น Account ใหญ่ เขาก็เลยให้แก้นะครับ แต่ว่าอย่างพวกเรามัน Account เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามันโดนมาทีเราอาจจะโดนปิด Account ได้เลยก็ได้นะครับ ซึ่ง <coughs> เพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะก็ทำไอ้ Camper Van Coloring ไปเหมือนกัน แล้วก็โดนเหมือนกันนะครับ บางอย่างเราไม่รู้นะครับว่าลิขสิทธิ์มันค่อนข้างแรง ซึ่งไอ้บางอย่างที่ควรจะแรงมันก็ไม่แรงนะครับ เช่น เดี๋ยวผมให้ดูนะ โปเกมอน Guess Who Game ครับ แม่งเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่ง เนี่ยครับ อ่ะ อันนี้อาจจะเป็นทาง Official แต่รับรองเถอะถ้าเลื่อนลงไปเรื่อยๆ มันจะไม่เจอ Official นะครับ อย่างเงี้ย Valid First Friend เนี้ย นี่นี่ก็ไม่ใช่ Official นะครับ ไอเนี่ยลิขสิทธิ์มันควรจะแรง ไม่รู้ทำไมไม่โดนแบนนะครับ ก็นี่แหละครับ วันนี้คืออยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยถ้าทำแบบที่ผมทำเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยมันจะโดนแบน คือถามว่าหนังสือเด็กทำได้ไหม ทำได้ครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยให้เรากำหนดทิศทางมันนิดนึง ไม่ใช่ให้ เอ ไอ คิดหมดนะครับ เช่นชื่อตัวละคร ลักษณะตัวละคร โครงเรื่องอยากให้สอนเรื่องอะไร แล้วก็ภาพเนี่ย ขอเลยว่าอย่าไปใช้ ChatGPT สร้างนะครับ ก็คือให้เอาแค่พร้อมจาก ChatGPT เนี่ยไปสร้างใน Midjourney มากกว่า ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่า ChatGPT มันลายเส้นมันเป็นลายเส้นเหมือนๆกันหมดนะครับ ถ้ามันเป็น Midjourney เนี่ย มันก็ยังพอมี Personalize มี เอ่อ สไตล์ มีอะไรที่เราสามารถปรับได้นะ เยอะกว่าเยอะนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปตรวจสอบ Account ตัวเองกันดูนะครับว่าเรามีหนังสือที่เข้าข่ายแบบที่ผมบอกไปหรือเปล่า แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปก็จะเห็นได้ว่ามันทิ้งช่วงนานเหลือเกิน จากคลิปที่แล้วก็ คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มันเป็นช่วง ไฮซีซั่นนะเนาะ ก็คือเป็นช่วงที่ของขายดี ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ไปนั่งทำหนังสือส่งมาเหมือนกันครับ ก็ว่าช่วงนี้ก็คือช่วงทำเงินก็ ต่อไปนี้อาจจะเห็นคลิปลงบ่อยขึ้นนะครับ อาจจะ อาจจะไม่ได้บ่อยเหมือนตอนแรกๆที่ทำที่ลงทุกอาทิตย์ แต่ว่าก็คือจะไม่ทิ้งเกินเป็นเดือน เพราะว่าช่วงนี้มันทำไปก็ไม่ทันแล้วครับ สินค้าที่เราจะขายใน Amazon นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจหนังสือ อีบุ๊ก นะครับ kdp หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับ kdp Ad คือตอนนี้ก็ได้ปิดการขายไปนะครับ เพื่อปรับปรุงเนื้อหาซะหน่อย เพราะว่ามัน มันค่อนข้างเก่าไปแล้วครับ สองปีที่แล้ว มันตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีครึ่งแล้วเนาะ ก็ Amazon ก็อัปเดตอะไรเยอะ ก็ว่าเดี๋ยวจะทำการอัปเดตก่อนนะครับ ส่วน kdp อาจจะ อาจจะ อาจจะไม่อัปเดตนะครับ เพราะว่าการทำแอดยังเหมือนเดิม แต่ส่วน Amazon หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ย น่าจะได้ทำการอัปเดตเยอะนะครับ ยังไงก็คิดว่าอาจจะกลับมาเปิดขายได้ก็น่าจะปลายปลายเดือน สิบเอ็ด ต้นเดือน สิบสอง อะไรอย่างงี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่สอบถามกันเข้ามา แล้วยังไงพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ